ับสบายดีนะสวัสดีทุกคนที่กำลังติดตามรับซ้อมใหนซองอาร์ม่าพีเคพีช anel เนาะมือนี้อยู่กับคอยคำว่านอีกเส้นแขวนเนาะคือมือนี้เฮามาอยู่หน้าเนาะแต่ก่อนกาดกัฮ้อนห่อน,ห,อนห่อนไหนวันนี้ก็เลยสิเอามักนัดหรือว่าสับปะรดเนาะมาตำส้มกินเนาะส้มตำสับสับปะรด <c oughs> เดี๋ยวเฮาสิไปทำพร้อมๆกันเนละ้วทุกคนก่อนอื่นเฮาสิแกะเปลือกมันก่อน เนแบบนี้นะทุกคนแกเปลือกมันก่อนยังไม่สุกนะยังไม่สุกนะสับประรดหรือมักนัดเนาะเขาปุกเองเนาะจากนั้นเราก็จะผ่ามันนะแบบนี้ นี่จากนั้นเราก็สอยแบบนี้นะซอยพี่น้องทั้งสอยสอยซับปัรสดมันอร่อย <c oughs> นี่แบบนี้ทุกคนอือหือว้าว น่ากินจังเลยอ,อร่อยจังเลยเดี๋ยวตอนนี้เราจะเอาเกือแป้งหนว่วมาแล้วก็พริกเนาะมาสูบใส่เกือแป้งหนว่วก็มาแล้วก็พริกเอาพริกใส่นะทุกคน เดี๋ยวพี่เคยต้องด่าแน่ๆเพราะว่าผมเอาพริกของพี่เคยนะ <c oughs> แล้วก็ผสม <c oughs> ผสมผสมผสม,ผสมครับ <c oughs> ว้าวสงสัยพริกคงไม่พอนะทุกคน <c oughs> ผมนึกว่าพริกจัดน่าจะไม่พอนะเอาเป็นหนัวใส่ จากนั้นก็เอาเกลือใส่ใส่ลงไปพลิกพลิกพลิก,ลกอือหือแบบนี้แหละเอ้ยสวัสดีครับผมแบ,บคือสงสัยช่วงนี้น่าจะติดแบกคือแหงนะส้มตำม,มักนัดรือว่าสับประรดทุกคนโอ้โห แสบแสบแสบแของแสบมาแล้วจ้าเขาบอกนะก็ออีสานอีสานเขามักซิวไว้ของแสบมาแล้วจ้าของแสบของ,งแสบเนาะ <c oughs> นี่แหละของแสบมากินกันเด้อเดี๋ยวซิมมึงก่อน อร่อยอ่ะทุกคนแซ่บแซบแซบ,แซบกินน้ำกันบ่ทั้งส้มทั้งหวานทั้งเข้มทั้งแซบ่บในส้มตำมักนัดหรือว่าสับปะรด นี่ว้าวสุดยอด dùng nhiều bơ tơ lợt, bơ và mình xếp y lì nó, giờ sẽ làm hai ta con kín bơ, giờ sẽ hai ta con sim bưng nó, bưng ta con kín. Mình chân đây, xếp bơ, xếp, xếp bơ hàng hàng ổ, xếp. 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 Sap! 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 phải Sap! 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 hả Sap! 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 này, Sap! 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 ส้มต,ตำสับประรดเนาะส่วนไอ้เคยก่อนพุ่นแค่นายพุ่นแหละ Đang hai đứa à? Thầy nhắc kìa

ที่เหลือเนาะลายให้ตากรอค่ะน้อยกินเนาะเพราะว่ามันต้องฮับพิทซอบเมื่อกี้มันบอกว่าสิกินมดเนาะเดี๋ยวให้มันกินปอนป้อนปอนกินไปกินไปนี่คือมันบอกมันบอกผมว่าจะฮับพิทซอบนะทุกคนถ้ากินบมดมันลาย Da kommt gar kein Neu, weil sie haben es auch À Ah, ah, ah. Mei, boah, ich muss À à Ah, ah, ah. Ah, ich muss mal hier. Ah, to to เมื่อกี้ตัวเองบอกผมว่าสิกินให้หมดนวทุกคนมันบอกว่าสิห้เป็นสอบนะเดี๋ยวนี้ให้ม,มันนัดสอบเพราะว่าผมเจ็บท้องแล้วนะทุกคนผมกินไม่หมดแล้วเออคำสุดท้ายเออเก่งเก่งเก่งคือแบบมันมันปีกด้วยนะทุกคนปีกแล้วก็ ทุกเปรี้ยวเนาะเป็นไงเป็นไงดูดูเอาดูเอาแม่โอเคทุกคนตอนนี้เราไปกินต้มตำตับรวมราว่ามักนัดเรียบร้อยเป็นที่ค่อยเลยเนาะว่ี้ดแลร้อนหวัตาก้องอาคารเอาอย่างนเนาะ